โอเค add ไลน์มาได้นะครับจะ
เยี่ยมครับ
ได้เข้ามาอยู่ในกลุ่มกัน <laughs> เรายังได้ลุ้นกันอยู่สรุป โดนดึงใช่ไหมน้องด้า
มันเล่นยากอะพี่
ใช่ใช่อุ้ยสวยน้องแมวมันเป็น2 carry น้องแมวเก็บหมดสบายสบายทุกคนค่อยๆไปเลย เล่นได้นะครับอุ้ยขอบคุณครับนนท์ ตรงนี้ได้นะตรงนี้ได้นะมันจะแตก อุ้ยพี่นนท์ปิดเป้าให้ขอบคุณครับ มันจะแตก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 เอาบนได้เลยบนได้เลย solo queue แก๊สครับผมจังหวะนี้พี่ต่อโคตรตึง